คืนนี้แมนยูเปิดบ้านเจอคริสตัล พาเลซนกอินทรีเหรอ เดี๋ยวนี้กูจะตบให้เป็นนกอีแร้งเลย มาครับคืนนี้ครับเวลาสามทุ่มตรงฮะทุกคนเรามีนัดกันครับในการล่าสัตว์ปีกนกอินทรีเหรอวันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีของราชาปีศาจที่จะล้างอาถรรพ์ไอ้พวกสัตว์ปีกถ้าจะไม่ล้างนัดนี้จะไปล้างนัดไหนครับแมนยูเล่นในบ้านเจอหมูอย่างพาเลซเนี่ยยังคาใจยังข้องใจยังติดใจมันอยู่เลยเพราะเกมที่แล้วเนี่ยดันเสมอไปฮะกับพาเลซทั้งที่นัดนั้นเนี่ยแมนยูควรจะต้องชนะนะครับแต่ไม่เป็นไรนัดนี้เดี๋ยวกูจะล้างอาถรรพ์ในเมื่อต้นปีเนี่ยเจอลิเวอร์พูลเนี่ยน้องๆหนูๆเนี่ยยังล้างสัตว์ปีกกับพญานกแดงไม่ได้เนี่ยก็มาล้างกับไอ้นกอินทรีแล้วกันเดี๋ยวกูต่อให้เป็นนกอีแร้งไงอีแร้งเลยแล้ววันนี้แมนยูเล่นในบ้านด้วยจัดใหญ่จัดเต็มไฟกระพริบแน่นอนครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยแน่นอนถึงแม้ว่าถ้วยลีกเนี่ยจะไม่ได้เน้นเท่าถ้วยยูโรป้าในณสถานการณ์ตอนนี้แหละแต่ว่าก็ต้องทำอันดับแหละเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่อันดับมันไม่น่าเกลียดให้มันอยู่สักหนึ่งในสิบก็ยังดีก็ยังโอเคครับมันจะได้ไม่น่าเกลียดมากให้มันอยู่ทรงๆส่วนถ้วยยูโรป้าเนี่ยแมนยูค่อยไปจัดใหญ่และเอาแชมป์ครับเพื่อเอาตั๋ว ยู ซี แอล เพราะว่าในลีกเนี่ยมันไม่ทันอยู่แล้ว top four เอาแค่หนึ่งในสิบก็พอแล้วและที่สำคัญนะในถ้วยยูโรป้าเนี่ยมันมีสัตว์ปีกอยู่ฉะนั้นต้องล้างอาถรรพ์ก่อนนั่นคือใครนั่นคือสเปอร์อยู่ในถ้วยยูโรป้าซึ่งไม่รู้ในอนาคตอาจจะชิงกับสเปอร์หรือเปล่าหรืออาจจะเจอสเปอร์ในรอบรองรอบอะไรลึกๆอ่ะนะครับแต่ว่าวันนี้ฤกษ์งามยามดีของแมนยูครับของราชาปีศาจเนี่ยที่จะล้างอาถรรพ์สัตว์ปีกสักทีครับจะได้จบนะฮะปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแมนยูไนเต็ดจะได้ลากตึงแบบยาวๆไปเลยฉะนั้นครับคืนนี้ครับเด็กผีทุกคนครับส่งแรงเชียร์แรงใจครับรวมพลังกันครับทุกคนครับสามทุ่มตรงเนี่ยนะฮะเรามีนัดล้างอาถรรพ์สัตว์ปีกครับส่วนเด็กน้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลนะถึงแม้เองจะเป็นสัตว์ปีกเหมือนกับพาเรตแต่ก็มาเชียร์พี่หน่อยแล้วกันเองอยู่จ่าฝูงเองหนาวนี่เองสบายแล้วถูกป่ะฉะนั้นเนี่ยมาเชียร์ทีมพี่ด้วยนะเมื่อคืนพี่ให้แรงใจเองนะเจอบอร์นมัธเนี่ยฉะนั้นคืนนี้มาให้แรงใจทีมพี่ด้วยนะเว้ยหรือเองจะเป็นหรือเองจะรักสัตว์ปีกเหมือนกันนะจะเป็นคริสตัล พาเลซพูลก็ได้พี่ก็ไม่ได้ติดนะมาได้เลยพี่นี่อย่างชอบเลยเดี๋ยวพี่จะโฟฟอร์มตึงฟอร์มโหดให้เองดูนะว่าต่อจากเนี้ยพวกพี่แม่งมาแล้วพวกพี่แม่งพร้อมเดินแรงแล้วแล้ววันนี้นะฮะแมนยูไนเต็ดเนี่ยเปิดขุมนรกนะครับผีห่าซาตานนรกเวจีเนี่ยต้อนรับอยู่แล้วรอล้างอาถรรพ์อยู่แล้วสามแต้มเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเก็บใส่เป๋าโชว์ให้ดูสามแต้มเนี่ยพาเลซเนี่ยมันหยิบมากองไว้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดให้พวกพี่อยู่แล้วเหมือนมาเตะให้ครบโปรแกรมและไม่ต้องมาถามพี่นะว่าเฮ้ยจานวันนี้แมนยูชนะหรือเปล่าไม่ต้องถามพี่ให้นั่งนับอย่างเดียวครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะยิงไอ้คริสตัล พาเลซเนี่ยไอ้นกอินทรีตัวเนี้ยกี่เม็ด เดี๋ยวพี่จะกำราบสัตว์ปีกเนี่ยพวกเดียวกับเองเนี่ยจากนกอินทรีพี่จะตบให้เป็นนกอีแร้งจะไป ซูซูกิเอติก้าซูเปอร์แฟลชดิวรถยนต์เจ็ดที่นั่งตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่าเป็นเจ้าของในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง ห้าแส สนห้าหมื่นห้าพัน บาท จากราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ